อากาศพระเทวดา อยู่ในสมุทรไทยโจรอยู่ทั่วไปในจักรวาลาพระภูมิเจ้าทีเจ้ากรุงปาลีในที่นี้นะท่านเฝ้าดูแลแต่การนั่นมาความพิทักษ์รักษามาแต่เก่าโกนข้าขอเชิญท่านเสด็จขับขานพจมานเอินอ่อนท่านจงรีบมาตามที่มู่ข้าอ้อนวอนเสด็จดำเนินเอินโจรข้าวในโรงพิธีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าอีกทั้งมะพร้าวสำหรับบุษบามาลีข้าวคองข้าวหวานแป้งจันอย่างดี บุษบามาลีได้แต่งมาถวายน้ำส้มน้ำใสประทีปดวงไฟจุดตั้งเรียงรายถูกเทียนชวลาโจดช่วงพระนารายณ์มูค่าได้จัดไว้ทุกสัพพันอันมีขวัญทูปขวัญเทียนข้าจำนุ่งเนียนอาแต่ของดีๆเครื่องบูชายาตั้งเวยเทวดาพลีครบครันวันนี้ท่านมาเสพสมชมเชยเชิญท่านสำราญอายเทวดาทั้งหลาย ที่ข้าเลื่อมใสเทวดาทุกราศีจรลีเร็วไวให้ท่านมารับเอาไปเครื่องพลีบูชา สิ่งไหนต้องใจขอทานรับไปเร็วไวเถิดนาอิ่มน้ำสำราญทุกทานที่มาข้าวของนี่นาบูชาถวายไปสิ่งใดผิดพลาดอย่าได้พยาบาทแก่หมู่ข้าทั้งหลายหมู่ข้าขอสมาเทวดายิ่งชายระงับโทษป่วยภัยอย่าให้มีมา เมื่อทานเสวยแล้วเทวดาดวงแก้วท่านโปรดเมตตาไว้ใจให้พรดับทุกโลกาให้มีลาภ ไล่มาสริงคารเพิ่มพูนป้องปัดศัตรูภัยร้ายทุกหมู่ให้ดับให้สิ้นสูญให้มีโชคมีชัยเป็นรอยเท้าทวีคูณเทวดาเกื้อกูลรายทุกโชคโรคภัยอันตรายให้ไปเป็นสุขทุกประการ ข้าขออัญเชิญเสด็จดำเนินมาสู่โรง วิมานทวนตัวทุกองค์ทรงราชยานช่างมาสลักกะขัดการมารับเครื่องสังเวยนุ่มเนย โอมปริพุนจันโตจะมหาเทวทายาสังเวย ทุกคนว่าตามนะครับอิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง ทั่วไปอากาศพระเทวดา อยู่ในสมุทรไทยโจรอยู่ทั่วไปในจักรวาลาพระภูมิเจ้าทีเจ้ากรุงปาลีในที่นี้นะท่านเฝ้าดูแลแต่การนั่นมาความพิทักษ์รักษามาแต่เก่าโกนข้าขอเชิญท่านเสด็จขับขานพจมานเอินอ่อนท่านจงรีบมาตามที่มู่ข้าอ้อนวอนเสด็จดำเนินเอินโจรข้าวในโรงพิธีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าอีกทั้งมะพร้าวสำหรับบุษบามาลีข้าวคองข้าวหวานแป้งจันอย่างดี บุษบามาลีได้แต่งมาถวายน้ำส้มน้ำใสประทีปดวงไฟจุดตั้งเรียงรายถูกเทียนชวลาโจดช่วงพระนารายณ์มูค่าได้จัดไว้ทุกสัพพันอันมีขวัญทูปขวัญเทียนข้าจำนุ่งเนียนอาแต่ของดีๆเครื่องบูชายาสังเวยเทวดาพลีครบครันวันนี้ท่านมาเสพสมชมเชยเชิญท่านสำราญอายเทวดาทั้งหลาย ที่ข้าเลื่อมใสเทวดาทุกราศีจรลีเร็วไวให้ท่านมารับเอาไปเครื่องพลีบูชา สิ่งไหนต้องใจขอทานรับไปเร็วไวเถิดนาอิ่มน้ำสำราญทุกทานที่มาข้าวของนี่นาบูชาถวายไปสิ่งใดผิดพลาดอย่าได้พยาบาทแก่หมู่ข้าทั้งหลายหมู่ข้าขอสมาเทวดายิ่งชายระงับโทษป่วยภัยอย่าให้มีมา เมื่อทานเสวยแล้วเทวดาดวงแก้วท่านโปรดเมตตาอวยชัยให้พรดับทุกโลกาให้มีลาภ ไล่มาสริงคารเพิ่มพูนป้องปัดศัตรูภัยร้ายทุกหมู่ให้ดับให้สิ้นสูญให้มีโชคมีชัยเป็นรอยเท้าทวีคูณเทวดาเกื้อกูลรายทุกโศกโรคภัยอันตรายให้ไปเป็นสุขทุกประการ ข้าขออัญเชิญเสด็จดำเนินมาสู่โรงวิมานทวนตัวตุกองค์ทรงราชยานช่างมาสลักกะขัดการมาดับเครื่องสังเวยนุ่นเนย โอมปริพุนจันโตจะมหาเทวทายาสังเวย ทุกคนว่าตามนะครับอิมัง สูปะพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง ปริวารานัง ปริพุนจันตุ ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุล ขอตั้งจิตอธิษฐาน นอบน้อมนมัสการ ต่อเหล่าเทพพยดาทั้งหลาย ตลอดไปจนถึง พระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาล พระจตุโลกบาล ภูมิสถานท่านเจ้าที่ แม่นางธรณี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิต อยู่เฝ้ารักษาณสถานที่แห่งนี้ วันนี้มีการ ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะขอจัดงาน คืนสู่เหย้า ลูกเสือชาวบ้าน อำเภอเมืองสงขลา ขอเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี ที่อยู่ในที่แห่งนี้ ที่ได้ร่วมกันอัญเชิญมาแล้วในวันนี้ ทุกทุกท่านทุกๆองค์ โปรดเมตตากรุณา รับเครื่องสักการะบูชา ทั้งข้าวหวาน ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะทุกประการ ของมวลหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสำเร็จ แก่กิจการงาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ได้จัดขึ้น ในครั้งนี้ ให้สงบสุข ให้สำเร็จ ร่มเย็น ผ่านไปได้ด้วยดี อย่าให้มีเหตุเพศภัย สิ่งใดๆมารบกวน ขอคุณอำนาจบารมี เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย จงคุ้มครอง ปกปักรักษา มวลหมู่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่มาร่วมกันในวันนี้ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สามารถจัดกิจการ ทำการงานทั้งปวง ในครั้งนี้ ให้สำเร็จเสร็จสิ้นไปได้โดยดี ทุกประการเถิด สา